โรส ฉันรอเธอมานานแสนนาน
ใครนะ เธอเป็นใคร
ฉันชื่อว่ามิแรนดา
ว่าไงนะ
ตัวเธอนั้นมีพลังที่แข็งแกร่ง แกร่งเกินกว่าที่ฉันจะจัดการเธอได้ซึ่งซึ่งหน้า ฉันเลยต้องล่อให้เธอเข้ามาณดินแดนนี้ เพื่อที่จะให้เธอเต็มใจยอมละทิ้งพลัง
ไม่นะ แต่เคบอกว่า
เขาบอก หรือฉันบอก เฮ้นั่นคือภาพลวงตา มันเหมือนจริงมาก ใช่ไหมล่ะ
ไม่มีทาง
ตอนนี้เธอพร้อมที่จะเป็นภาชนะให้กับเอวาของฉันแล้ว
โรสวิ่ง
อีธานไอ้สวะ
ไปเร็วเข้า
ฉันที่ลึกขนาดนี้มันยังปรากฏตัวได้ มันช่วยเธอไม่ได้หรอกโรส ไม่มีใครทั้ง